เดี๋ยวเราร่วมพูดคุยร่วมวิเคราะห์สถานการณ์กันนะครับช่วงแรกนะครับจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับให้เกียรติรายการของเรานะครับท่านปลอดประสบสุรสวดีนะครับเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีหลากหลายกระทรวงนะครับหนึ่งในนั้นคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเข้าใจว่าอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านปลอดประสบครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับถามแบบนี้นะครับผมตั้งคำถามดังๆแล้วก็เป็นประเด็นที่ชวนคุยกันวันนี้นะครับบอกว่ารัฐบาลล้มเหลวแล้วหรือไม่ครับกับการจัดการแก้ไขวิกฤตน้ำท่วมใน 6-7 จังหวัดภาคใต้นี้ครับ
ก็ ถ้าจะพูดอย่างนั้นมันก็รุนแรงไปนะครับ ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าฮะก็คือว่า
ครับ
มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดมาขึ้นมาก่อนนี่ข้อหนึ่งนะฮะ ที่มีฝนปริมาณมากมายขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำเข้ามาหาดใหญ่ได้ถึง3ระลอกแล้วความจริงเนี่ยมันก็เป็นน้ำไปที่จังหวัดอื่น
ครับ
ที่รุนแรงไม่แพ้หาดใหญ่เท่าไหร่นะฮะอย่าลืมตรงนั้นก็แล้วกัน
ครับ
เพียงแต่ว่านะครับความเข้าใจสถานการณ์เนี่ย มันไม่ได้มีการประมวลเอาศาสตร์หลายๆอย่างมาผสมกันนะฮะเช่นเวลาลมฟ้าอากาศเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอุตุนิยมวิทยา
อืม ครับ
พอตกมาถึงพื้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นน้ำท่าใช่ไหมฮะมันก็เป็นเรื่องของอุทกวิทยา
อืม
นะครับพอเราเริ่มมันจะออกทะเลเนี่ยมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งแล้วล่ะ
ครับ
นะครับว่าอาจจะเป็นเรื่องทางด้านโอเชียโนกราฟีทางด้าน อุทกวิทยาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีคนที่จับเอาทุกเรื่องมาผสมกันก็เลยประเมินไม่ได้ว่าเหตุการณ์เนี่ยนะมันจะรุนแรงแค่ไหนมันจะยืดเยื้อแค่ไหน
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็จะแก้ยังไงนะฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันรัฐบาลเนี่ยในความรู้สึกของผมนะก็เป็นรัฐบาลที่ใหม่นะแล้วก็รัฐมนตรีก็เป็นรุ่นหนุ่มสาววันนั้นแล้วก็บังเอิญไม่มีใครที่มาจากสาย science สาย engineer อะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ อะไรล่ะ ไม่ได้สั่งการนะฮะที่มันครบถ้วนนะฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะมีความประมาทนะ
ครับ
ครับในระดับจังหวัดลงมานะครับเพราะว่าไอ้ความที่ไม่เคยเจอ
โอ้ ครับ
นะครับก็ไม่นึกว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้นะฮะ
อืม อืม
ครั้นกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็ช้าไปแล้วนะครับ หรือแม้แต่ จะต้องสั่งการเนี่ยก็ไม่รอบคอบอย่างเช่นผู้ว่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
พอฟังนายกพูดปุ๊บก็สั่งอพยพทั้งจังหวัด
อืม
มันพูดง่ายแต่คำเดียว
อืม
ใช่ไหมแต่ อพยพนี่เอาไปไหนอ่ะ
ครับ
เอาพาหนะอะไรเราไปรับเขา
อ้อ
ใช่ไหมฮะแล้วบ้านช่องเขาเนี่ยใครจะเป็นคนดูแลเนี่ยมันไม่มีไง
ครับ อืม
พอไม่มีสั่งไปมันก็ลอยไป ลอยไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็อย่างตอนเนี้ยสิ่งที่ขาดที่สุดเนี่ยคือเรือ
ครับ
นะครับเอาเรือท้องแบนไปก็ลืมนึกไปว่าน้ำมันเชี่ยว
เออ
เรือท้องแบนก็ใช้ไม่ได้
ครับ
นะฮะนอกจากเรือท้องแบนที่มันมีเครื่องและขนาดใหญ่พอ
อืม
ข้อสองคือว่าไปพึ่งเจ็ตสกีมันจะมีใครมีกี่คนนะพวกอาสาสมัคร
อืม
เนี่ยตอนนี้ก็เนี่ยผมก็แนะนำคือเขาก็ทำนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าเขากำลังทยอยเข้ามา
อ้อ
ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เลยไปเช่าเรือหางยาวนะครับมาจากชาวประมงพื้นบ้าน
ครับ
ดูเหมือนว่าจะได้100
อืม
กว่าลำมั้งตอนนี้คงทยอยเข้ามา
ครับ
จะได้เก็บคนเนี่ยนะฮะไป ไปอะไรเราไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับหรือยิ่งกว่านั้นเนี่ย
อืม
คนเนี่ยก็ไม่คุ้นอ่ะครับเพราะไม่ใช่คนที่อยู่กับน้ำ
ครับ อืม
ก็หนีจากชั้นล่างไปชั้นสองพอน้ำสูงก็จากชั้นสองขึ้นไป เล่าเต็งอ่ะ
ครับ
นะฮะก็อาจจะตายเอานะอย่างนี้ก็ต้องมีคนไปเปิดหลังคาถูกไหมฮะ
อืม ครับ
เปิดช่องหลังคาให้แสงให้ลมเข้า
อืม
แล้วก็เอาคนขึ้นไปอยู่บนหลังคา
ครับ
มาแล้วก็ถ้าจะมีร่มมีเต็นท์ก็เอาไป
อืม
เวลาคนมาช่วยเขาจะได้มองเห็นโอ้บ้านนี้มีคนนะบ้านนี้มีคนนะบ้านนี้มีคนไหม
ครับ
ตอนนี้เรือผ่านไปก็ไม่รู้นะใช่ไหมฮะที่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ
เรียนถามท่านแบบนี้ครับคือบางคนบอกว่าอาสาสมัครเองก็ตามนะครับหรือแม้แต่เจ้าที่ในพื้นที่เองก็ตามเขารู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสเพราะว่ามีประชาชนเนี่ยติดค้างอยู่ด้านในเยอะนะ ถ้าฟังตั้งแต่ช่วงแรกนะครับที่คุณปลอดประสบพูดเนี่ยคือหมายความว่าหนึ่งนะครับรัฐบาลอาจจะยังไม่ถึงขนาดล้มเหลวขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอาจจะมีประสบการณ์น้อยกับเรื่องนี้รวมถึงประมาทไปเหมือนกันนะครับสิ่งที่ควรทำจริงๆคืออะไรเมื่อเราได้รับรู้ข้อมูลฮะ
คือวันนี้เนี่ยนะครับในสถานการณ์ แบบเนี้ยนะซึ่งนายกก็ประกาศนะครับเป็นภาวะฉุกเฉินซึ่งแปลว่านายกเป็นผู้บัญชาการนะตามกฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับตามกฎหมายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะก็จะต้องทำศูนย์บัญชาการขึ้นมาโอเคนะครับแล้วนายกก็ต้องไปบัญชาการที่นั่นเอง โอเคนะฮะซึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่านายกท่านจะไปหรือไม่ไปนะ
ครับ
สองคือว่ามันมีหลายพื้นที่ไม่ใช่
อืม
หาดใหญ่อย่างเดียวแต่ดูเหมือนที่ท่านประกาศจะเป็นหาดใหญ่อย่างเดียวนะ
ครับ อืมๆ
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะไม่ใช่นะ
ครับ
ครับ
โอ้
ท่านน่าจะแบ่งรัฐมนตรีนะครับไป รัฐมนตรีที่อาวุโสนะฮะและมีความรู้นะไปดูนะแต่ละจังหวัด
อืม
แล้วก็ให้แต่ละรัฐมนตรีคนนั้นเนี่ยนะก็ใช้งบประมาณของกระทรวงเขา
ครับ
นะครับซึ่งเขาเรียกมาจากกรมได้นะครับ แล้วก็รัฐบาลก็เอางบกลางเนี่ยไปชดใช้เขาที่หลังก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้รัฐมนตรีทั้งหลายแหล่เนี่ยท่านก็จำเป็นต้องมีนักวิชาการเก่งๆนะ
อืม
ที่มีความรู้หลายๆศาสตร์อยู่กับตัว
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ท่าน ไม่รู้อะไรเลยท่านไปบัญชาการมันก็ทำไม่ได้
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ท่านต้องพูดตรงๆในเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับกับประชาชนอย่าไปใช้คำหวานตอนนี้เวลาเนี้ยนะฮะเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยภาษาทางเทคนิคเนี่ยนะฮะในเรื่องของการ อะไรล่ะ เตือนภัยเนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือการเผชิญเหตุเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นการช่วงการเผชิญเหตุ
อืม
นะฮะเขาเรียก tier หนึ่งการเผชิญเหตุ
ครับ
การเผชิญเหตุก็คือนะฮะก็จะต้องอพยพคน
อืม
นะฮะไปอยู่ในที่ปลอดภัย
อืม
พอช่วงที่สองเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นช่วงของการ search and rescue นะเพื่อหาคนที่มันหายไป
ครับ
นะฮะช่วงที่สามเนี่ยก็เป็นช่วงของการบรรเทานะฮะจะให้เงินให้ทองแล้วว่าไปช่วงที่สี่ก็เป็นช่วงของ recovery คือเข้าไปซ่อมแซม
ครับ
นะฮะผู้บริหารจะต้องแม่นนะฮะว่าในแต่ละ tier 1 2 3 4เนี่ยนะฮะ มันคืออะไร และจะต้องเน้นเรื่องอะไรนะครับแล้วก็เน้นตรงไหน
อืม
นะตรงไหนที่มันซีเวียนะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลเนี่ยนะมันเป็นหัวใจ
ครับ อืม
ของบ้านเมืองใช่ไหมโดยเฉพาะคน เจ็บคนป่วยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เอาตัวอย่างโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะตัดสินใจนะฮะให้หน่วยหน่วยหนึ่งนะครับไปเอาไอ้ big bag มาล้อมเลยแล้วดูดน้ำออก
อืม ครับ
นะครับเพราะตรงโรงพยาบาลหาดใหญ่เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยน้ำก็ประมาณเอวอะนะฮะไอ้บิ๊กแบ็กเอาอยู่
ครับ อืม
นะดูดน้ำออกพอดูดน้ำออกปั๊บโรงพยาบาลก็จะแห้ง ใช่ไหมฮะพอแห้งเนี่ยก็รับ คนป่วยอะไรเข้าไปได้อันนี้อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เป็นต้นนะครับหรือบ้านเรือนคนเนี่ยนะฮะซึ่งเขา ไปอัดตัวอยู่ในบ้านนะฮะแล้วไปไหนก็ไปไม่ได้
อืม อืม
ใช่ไหมฮะจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นสองชั้นสองขึ้นไปถึงเล่าเต็งเขาเอาคนไปเปิดหลังคาให้หมดทุกบ้าน
ๆครับ อืม
เปิดให้หมดเลยนะมันก็จะมีแสงสว่างมีลมเข้ามา
ครับ เออ
แล้วก็สามารถหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาก็ให้ไปอยู่บนหลังคาก่อน
อืม
นะฮะแล้วก็เอาร่มไปให้เขาเอาไอ้เต็นท์เล็กๆไปให้เขา
ครับ
เวลาเรือผ่านมาก็จะได้เห็นว่าอ๋อนี่เขาอยู่บ้านหลังนี้หลังนี้อย่างนี้นะเขาต้องการความช่วยเหลือนะไม่งั้นเวลานี้ก็มองไม่เห็นอะไรใครเลยใช่ไหมฮะแล้วก็เกิดได้ยินเสียงน่าสงสารโอ้ยอะไรให้ช่วย
ครับ อืม อืมอืม
ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ครับครับ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้น
อ๋อ ครับท่านปลัดประสบผมถามในเชิงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดตอนนี้ภาพที่เห็นกันเนี่ยคือยังอยู่ tier 1แบบที่ท่านปลัดประสบบอกนะคือยังมีคนที่อยู่ด้านในบ้านเนี่ยชั้น1คงไม่มีแล้วล่ะ2
ใช่
3หรือไม่ก็หลังคาหรือไม่ก็หลังคาไปเลย
โอ้ชัวร์ ผมว่ามีเยอะ
ครับ
ผมว่ามีเยอะผมว่ามีเยอะมีเยอะผมเชื่อว่ามีเยอะ
มีเยอะ ควร ทำยังไงวันนี้เราเริ่มเห็น
เอาก็ นี่ฮะที่ผมบอกแล้วนะฮะก็
ครับ อืม
ส่งขั้นต้นเนี่ยนะฮะส่งช่างส่งคนนะด้วยเครื่องมือ
ครับ
ไม่ต้องยากหรอกครับไม้เมยอะไรก็ได้นะฮะ
อืม
คอนเคินทะลุหลังคาขึ้นไปให้ได้เปิดหลังคานะให้คนเข้าขึ้นบนหลังคา
อืมอืม ครับ อืมๆอ๋อผมถามเพิ่ม
งั้นจมน้ำตายนะ แล้วก็ตามไปช่วย
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ดำไปช่วยนะนี่ผมเห็นหลายรายนะดำไปช่วยอ่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ดำจากคานเข้าไปขึ้นไปช่วยแล้วก็ดำออกมา
ครับ ครับ
ถ้าคุณเปิดหลังคาก็ไปช่วยกันบนหลังคาเลย
อ๋อ คือหมายความว่าเอาความช่วยเหลือไปให้เขาตรงนั้นก่อนแต่ก็มีข้อสังเกตว่าเอาเขาออกมาเลยไปยังศูนย์อพยพได้ไหมครับ
ใช่ อ๋อก็ไม่มีปัญหาฮะ
อืม
เอาเลยก็เอาถ้าเอาไม่ได้ก็ต้องให้เขาอยู่ในที่ปลอดภัยเพราะน้ำมันขึ้นอ่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะกับสองต้องไปอยู่ให้เขาอยู่ในที่ซึ่งเราเห็นเขาง่ายมาอีกทีปุ๊บก็เอาไปเลยอ่ะ
ครับ อืมๆ
ถ้าที่ถ้าไม่ออกมาเลยไม่รู้จะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะรู้บ้านนี้อยู่แล้วไอ้บ้านข้างๆก็ไม่รู้มีคนหรือเปล่าแต่นี่ถ้ามีชุดหนึ่งชุดเปิดหลังคาให้หมดเลย
อืม ครับ
เปิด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 ให้แน่ใจว่าทุกหลังเนี่ยนะฮะคนไปอยู่ในที่ซึ่งเรามองเห็นแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะโรงพยาบาลก็ล้อมซะดูดน้ำออกเสียนะฮะอย่างทำอาหารเนี่ยนะครับ
ครับ
เอารถไอ้นั่นน่ะรถพ่วงอ่ะนะฮะรถพ่วงใหญ่อ่ะไปจอดนะครับในแต่ละที่แล้วก็ทำอาหารบนรถเลย
ครับ
เรื่องมาไอ้รถ20-30 ล้อ
อืม
มันก็เป็นแผงใหญ่นะฮะทำบนนั้นเลยรู้แล้วรู้รอดนะครับ
ครับ
จุดใครจุดมันอะไรอย่างเงี้ย
ผมขอความรู้เพิ่มเติมนักข่าวในพื้นที่รายงานเข้ามาว่าน้ำเชี่ยวมากตอนนี้เราเห็นอาสาสมัครเห็นพรรคการเมืองกำลังระดมเรือเนี่ยเรือของชาวประมงเนี่ยแล้วก็เจ็ตสกีเนี่ยไปช่วยในเชิงเทคนิคเนี่ยทำไมต้องเป็นเรือชาวประมงฮะทำไมต้องเป็นเจ็ตสกีฮะ
ใช่ ใช่ คืองี้ คือมันไม่มีไงคือเจ็ตสกีเนี่ยนะฮะคนจะมีได้คนมีตังค์นะครับแล้วส่วนมากก็เนี่ยอยู่แถวกรุงเทพเขาก็ต้องขนไปก็ดีแล้วนะฮะ
ครับ อืม
ตอนนี้เรือชาวประมงเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะที่หัวเขาแดงเนี่ยนะฮะชาวประมงพื้นบ้านเป็นความเห็นผมเองอ่ะผมบอกไปเมื่อเช้านี้
ครับ อืม อืม
แล้วเขาก็ทำได้จริงๆนะฮะเพราะนั้นก็ได้เรือพวกนี้นะแล้วก็น้ำเชี่ยวเนี่ยนะครับ
ครับ
เรือหางยาวที่มันทรงแหลมๆเนี่ยนะมันวิ่งทวนน้ำได้แต่ถ้าเป็นเรือท้องแบนนะครับ
ครับ เออ
วิ่งทวนน้ำก็ไม่ได้แล้วก็ทำอะไรเรือเอียงขวางน้ำเรือล่มเลยทันที
อืม อื้อฮือ ก็เลยต้องใช้เรือประมงชาวบ้านเลยนะครับ
ได้เดี๋ยวแล้วก็จ้างเขาเช่าเข้าไปไม่เป็นไร
ครับครับ ท่านปลอดประสบประเมินสถานการณ์ตอนนี้ยังไงครับ
อีก2 อาทิตย์อีก2 อาทิตย์
อีก2 อาทิตย์จะคลี่คลาย
นะเพราะว่าน้ำมันลงไม่ได้ฮะเพราะว่าทะเลก็หนุนขึ้นมาน้ำทะเลก็สูงนะฮะสองน้ำในทะเลสาบสงขลาก็สูงถามว่าสูงแค่ไหนก็เข้ามายันสะพานตินแล้ว
อืม ครับ อืม
นะฮะปกติสะพานตินเนี่ยนะฮะตินสุนานนท์เนี่ยจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณเมตรครึ่งถึง2
ครับ
เมตรตอนนี้ขึ้นมาแปะคานแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำจะขนาดใหญ่ก็เลยลงไม่ได้นะฮะเพราะว่า
อืม
น้ำข้างล่างสูงยังไม่พอยังไปเจอไอ้สิ่งกีดขวางนะก็คือถนนที่เราไปสร้าง
ครับ
เชื่อมระหว่างหาดใหญ่กับสงขลาคือถนน
อืม อืม
ลพบุรีราเมศนะฮะเพราะฉะนั้นไปเปิดซะ
ครับ
พังมันเลยให้เป็นช่องแล้วก็ทำสะพาน barrier
อืม
นะครับเนี่ยไปเปิดเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ถนนบางเส้นเนี่ยอย่างเช่นเพชรเกษมบางตอนทางรถไฟบางตอนที่มันวิ่งเหนือใต้เนี่ยมันไปกันน้ำที่มาจากพวกเทือกเขาตะนาวศรีเทือกเขาบรรทัดเนี่ยเขาเปิดช่องซะพูดง่ายๆคุณต้องเปิดช่องนะให้น้ำจากที่สูงลงที่ต่ำให้ได้
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่การทำครั้งนี้นะฮะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
อืม
คือน้ำเชี่ยวเพราะมันอยู่ในพื้นที่ที่มี
อืม
slope
ครับ
นะฮะมันอันตรายนะครับ
อืมอืมมีข้อเสนอถึง รัฐบาลไหมครับพูดกันตรงๆบางคน
คืองี้ระยะสั้นเนี่ยนะฮะ
อา ครับ
ก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นเผชิญเหตุนะฮะเอาคนให้
อืม
ย้ายคนไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ๆครับ
หรือถ้าให้เขาอยู่ที่เดิมก็ต้องอยู่ในที่ปลอดภัย
อืม
นี่ข้อหนึ่งนะ
ครับ
ข้อสองเนี่ยเขาไม่มีไฟต้องทำให้เขามีไฟและติดต่อได้
อืม
นะครับทางโทรศัพท์หรือทางสื่อสาร
ครับ
สามก็ไม่มีอาหารกินแน่
อืม
นะต้องส่งอาหารแน่นอนนะส่งอาหารก็แบ่งเป็นโซนแล้วก็อย่างที่ผมว่านะทำอาหารบนรถเลยนะฮะรถใหญ่ๆอ่ะ
ครับ อืมๆ
นะเนี่ยก็ทำเท่านี้นะฮะส่วนการใช้เฮลิคอปเตอร์ระมัดระวังอันตราย
ครับ
นะครับ
ครับ
มันอยู่พายุ
อา
นะครับ
ครับ
แล้วฝนเนี่ยมันยังตกอยู่อีกนะ
ครับ
เนี่ยนะแล้วการสั่งการเด็ดต้องให้เด็ดขาดชัดเจนแม่นยำแบ่งโซน
อืม อืม
นะฮะแล้วต้องใช้ทหารให้เยอะนะเพราะทหารก็มีระเบียบมีวินัย
ครับ
นะฮะ
โอ้โฮอะผมถามตรงๆเอาความเห็นของประชาชนบางส่วนแล้วกันนะผมใช้คำว่าบางส่วนก่อนนะครับบอกว่าการแก้ไขสถานการณ์การตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ดูช้าไปหน่อยท่านปลอดประสบคิดอย่างนั้นไหมครับหรือว่ามีมุมมองเพิ่มเติมไหม
ก็ ก็ มันก็เป็นอย่างคืองี้คนที่จะพูดว่าช้าหรือไม่ช้าเนี่ยคือคนที่ประสบเหตุ
ครับ
เขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยได้รับความช่วยเหลือเนี่ยมันทันเวลาหรือไม่
อืม อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าผมพูดเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับนักการเมืองไปพูดอะนะฮะแต่ว่าถ้าผมเป็นคนบริหารเองสั่งการเองผมจะทำเร็วกว่านี้
อาๆครับ อืม
นะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมมีประสบการณ์ก็ได้
ครับ
นะฮะผมเห็นโลกมาเยอะนะและได้เผชิญสิ่งเหล่านี้มานะครับแล้วก็
อืม
ผมไม่ใช่คนพูดหวาน
ครับ
นะฮะรัฐบาลเป็นเรื่องเอาวิธีพูดหวานไม่เป็นไร
อืม
เนี่ยไอ้ไม่เป็นไรเนี่ยแหละครับ คนก็เลยประมาทอะ
อืม
นะครับนี่ถ้ามันเป็นไรแต่ต้นผมพูดเสมอนะ
ครับ
ว่าเวลาจะอพยพคนเนี่ยให้อพยพก่อนน้ำมา
อืม
ถ้าอพยพหลังน้ำมาเนี่ยนะเขาเรียกว่าลุยน้ำเขาไม่เรียกอพยพ
เออ ครับ
นะชั้นใดชั้นนั้นนะกรณีนี้ก็เหมือนกันนะครับมั้นต้องเตือนนะฮะก่อนแล้วบอกให้มากเอาไว้
เออ โอ ครับ อืม
นะแล้วก็มันไม่เกิดเขาด่า
ครับ
นะฮะไม่เป็นไรตอนหลังเขาก็ชมเองอ่ะ
โอ้โฮสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยคือสังคมจำนวนหนึ่งรับรู้ว่าการแจ้งเตือนเนี่ยอาจจะมีแต่ว่าซุ้มเสียงเนี่ย ผมไปเช็คข่าวดูนะบอกไม่เป็นไร เอาอยู่ตกมาไม่เท่าไรสงขลาเรา2วันน้ำก็ไปทำนองนี้นะ
เห็นไหม นี่แหละครับนี่แหละก็ที่ผมพูดเมื่อกี้ไง
เออ ครับ
นะฮะว่าพูดเพราะเอาใจนะกับสองรู้ไม่จริง
อืม
คือถ้ารู้จริงเนี่ยต้องเข้าใจนะฮะว่า ใน ประมาณ 7-10 จังหวัดเนี่ยนะฮะ7 วันเนี่ยมันตกมา
ครับ อืม
ประมาณ700 ถึง 1,000 มิล
อา
นะฮะ ฝน 1,000 มิลเนี่ยนะครับที่ตกมาในพื้นที่ขนาดเนี้ย
อืมๆครับ
7-10 จังหวัดเนี่ย เมื่อแปลงเป็นน้ำท่าแล้วเนี่ยมันจะออกมาประมาณ 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรก็เข้ากับประมาณ
อืม
10% ของน้ำในเขื่อนภูมิพล
โอ
เพราะฉะนั้นเอาน้ำ
้
1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเทโครมลงไปนะครับภายใน7 วันมันก็ต้องท่วม
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ท่วมเสร็จมันก็ต้องไหลจากที่สูงไปหาที่ต่ำน้ำก็ต้องเชี่ยว
อืม อืม ครับ
แล้วก็ที่ต่ำมันเทอะนะมันก็ไปช้า
อืม
เนี่ยเพราะนั้นก็ต้องมีความรู้ว่าฝนมันเท่าไหร่มันตกตรงไหนมันแปลงเป็นน้ำท่าไปยังไงแล้วมันไหลจากที่ไหนไปที่ไหนใช่ไหมอย่างไหล
ครับ อืม ครับ
มาหาดใหญ่เนี่ย
อืม
มันก็มา3เที่ยว
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นเมื่อหมดเที่ยวที่1แล้วเนี่ยไปบอกว่าไม่มีหรอกเที่ยวที่2ได้ยังไงหรือ
อืม
มีเที่ยวที่2แล้วก็บอกว่ามันหมดแล้วไม่จริงครับมัน 3เที่ยว
อืมอืม อืม
เพราะมัน3ภูเขาใช่ไหมฮะลูกแรกที่ใกล้สุดคือคอหง
ครับ อืม
ถูกไหมฮะมาภายใน 3-6 ชั่วโมง
ครับ
ลูกที่2ก็มา จาก นครศรีธรรมราชใช่ไหมฮะ
อืม
คือเขา อะไรล่ะ อะไรนะฮะเดี๋ยวก็นึกออกนะแล้วลูกที่3ก็คือมาจากสะเดา
ครับ อือฮึ
นะครับคือสันตคีรี
ครับ
นะครับซึ่งมาถึงเมื่อคืนคือ 6 โมงเช้า
อ้อ
เขาหลวงนะฮะนครศรีธรรมราชคือเขาหลวงแล้วก็ต้องมีความรู้นะในเมื่อมันตกคลุมสามเทือกเขานี้มันก็ต้องมา3ระลอกแง่แก่
ครับ ครับ
ก็ไม่มีความรู้นะฮะอยากจะเอาใจ
อืม
เอาแค่นี้นะแค่นี้นะเพราะองค์ความรู้นี่สำคัญนะ
ครับ โอ้โฮถ้าฟังแบบนี้คือหลายศาสตร์มากนะมันไม่ใช่เรื่องน้ำอย่างเดียว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
บนฟ้า
ถูกต้องครับ
ดิน แล้วก็น้ำท่าอีกถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องต้อง
นี่คือสิ่งที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์ต้องประมวลและตัดสินใจให้ได้ถูกไหมครับ
ครับต้องหาคนเก่งๆอ่ะนะฮะมาอยู่ใกล้ๆตัวที่เขาให้ความรู้
ครับ
นะอย่ามันไม่เสียเกียรติหรอกฮะ
อืม
ตอนนี้ผมเนี่ยบังเอิญผมเนี่ยผมเป็นที่ดีหลายกรมมากนะ
ครับ
ครับและผมก็เรียนหลายอย่างมากไอ้ที่ผมพูดนะผม เป็นสิ่งที่ผมเรียนและผมทำนะผมถึงได้พูดได้อย่างนี้
ครับ อืม
นะครับ
อืม
แต่ผมก็ไม่วายถูกด่านะวันนี้ถ้าพูดแต่ถึงเวลาก็ไม่ทำอ้าวไม่โกรธใครด่าแล้วก็ด่าก็นะฮะก็
<chuckles> ทิ้งท้ายสั้นๆนิดๆครับ ในช่วงนี้ครับว่าถ้าแนะนำแบบไวๆได้สิ่งที่รัฐบาลควรปฏิบัติเลยตอนนี้เอาเชิงบริหารงานนะครับคือเรื่องอะไรเรื่องแรกที่ต้องแก้เลย
ครับ คืออย่างนี้ข้อหนึ่งนะให้กำลังใจนายกนะฮะเพราะถือว่าเป็นหลานนะเพราะสนิทนะเป็นผมเป็นเพื่อนกับพ่อเขา
ครับ ครับ
ให้กำลังใจนะครับทำให้เต็มที่
อืม
ข้อสองใช้คนมีคนที่มีความรู้นะฮะใกล้ตัว
อืม
ข้อสามแบ่งงานอย่าทำคนเดียวนะฮะแบ่งกันคนละจังหวัดดีกว่า
ครับ
นะฮะคนละกระทรวงนะฮะ
อืม
สี่คือตอนนี้เผชิญเหตุเอาคนออกไป
ครับ
นะฮะให้ปลอดภัยหาข้าวให้เขากิน
อืมอืม
นะครับแล้วก็ไอ้ระยะยาว นะฮะซึ่งหาเสียงได้เอาไว้ที่หลัง
ครับ
นะครับ
อืม
อย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้นะแล้วก็อย่าประมาท
เออ ครับ
นะฮะการระบายน้ำเนี่ยอย่างยากมากอีกอันนึงอันสุดท้าย
ครับ
ซึ่งไม่ยากแต่ผมเชื่อว่าไม่กล้าทำ
โอ้เรื่องอะไรครับ
แต่ถ้าเป็นผมผมกล้าทำนะ
ครับ
การระบายน้ำจาก ทะเลสาบสงขลา ติดขัดที่จุดจุดหนึ่งนะฮะก
อือ็ฮึ
คือจุดทางใต้ที่พัทลุง
ครับเป็นยังไงครับ
นะครับ มีประตูน้ำอันหนึ่งเรียกว่าประตูน้ำปากระวะ
อือฮึ
สร้างเมื่อ50 ปีที่แล้ว
อืม
สร้างเพื่อให้พัทลุงได้รับแต่ให้รับน้ำจืดเยอะๆ
ครับ
เพื่อจะทำนาข้าวซึ่งพิษนะปรากฏว่าสร้างเสร็จไม่ได้ใช้ฮะเพราะฤดูมรสุมคือฤดูเนี้ย
ครับ อืม
ทะเลมันเอาทรายมาโปะ
อืม
แล้วมันก็โปะโปะโปะทุกปีจนกระทั่งไอ้ประตูน้ำปากละวะนี่ปิดสนิทเปิดไม่ได้ปกติเนี่ยมันจะปิดเปิดตามฤดูกาลนะ
ครับ อืม ครับ
น้ำมากมันก็จะเปิด
อืม
น้ำน้อยมาไอ้ทะเลก็มาปิด
ครับ
นะครับ ไประเบิดทิ้งเลยรื้อทิ้งเลยวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้น ทะเลสาบสงขลาก็จะมีทางระบายน้ำสองทางคือทางเหนือกับทางใต้
ครับ อือฮึ
นะฮะทางเหนือก็คือที่ปากคลองนะครับที่ปากคลองที่ตัวจังหวัดที่ท่าเรือนะฮะ
ครับ
แล้ววันหน้าเมื่อมีเวลาค่อยไปขยายตรงนั้นจะทำอุโมงค์อะไรก็ได้
อืม
นะ แต่ว่าอย่าไม่ถึงกับย้ายท่าเรือนะมันต้องใช้เงินหลายหมื่นล้าน
ครับ
ไอ้ท่าเรือนี่ก็ไม่ควรสร้าง
อืม
ย้อนไปตั้งแต่เมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วเพราะพอไปสร้างปุ๊บเนี่ยไอ้ปาก
ครับ
ทะเลสาบมันเล็กลง
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เปิดปากละวะให้ได้ก่อน
อืมๆ
นะครับอีกอันก็คือว่าถนนเนี่ยนะครับถนนลับลพบุรีราเมศเนี่ยไป ไปเจาะเสียแล้วเอาสะพานแบริ่งนะครับไปใส่
ครับ ครับ
น้ำมันจะได้ไหลลงสองก็เนี่ยอะไรล่ะพวกถนนเพชรเกษมทางรถไฟ
อืม
หรือถนนที่มันขวางทางน้ำไปเจาะให้หมดตอนนี้นะครับไม่ยากหรอกแต่ต้องใช้อำนาจสั่งนะเดี๋ยวจะมีความผิดความถูกขึ้นมา
ครับ อืม ครับถามเพิ่มเติมเป็นความรู้นิดเดียวนะครับตรงประตูระบายน้ำปากระวะจังหวัดพัทลุงนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าทำลักษณะที่ท่านปอประสบบอกคือรื้อทิ้งระเบิดออกเนี่ยมีส่งผลกระทบกับพี่น้องชาวพัทลุงไหมฮะ
ทิ้งเลย ไม่ส่งไม่มีแล้วฮะก็น้ำก็ลดลงอ่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นบุญ ทำให้ทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสามน้ำนะชาวพัทลุงก็จะได้ร่ำรวย
อือฮึ
สามน้ำแปลว่าน้ำเค็มน้ำกร่อยและน้ำจืด
ครับ
นะครับ ผักตบชวา
อืม
อะไรล่ะพวกโสลงสลายเนี่ยเวลาโดนน้ำทะเลมันตายหมด
ครับ
นะฮะแล้วเมื่อน้ำทะเลเข้ามากลายเป็นน้ำกร่อยก็จะมีกุ้งกามกามเยอะแยะมีปลากระบอกเยอะแยะชาวพัทลุงก็ได้ร่ำรวย
อืม ครับ ครับครับครับ
นะครับ ไม่มีแต่ดีฮะแต่ถ้าคนจะ
ครับ
ไม่น่าจะมีใครค้านแต่ไม่มีใครกล้าทำเพราะว่า
ครับ ทำไมถึงไม่กล้าทำครับ
ก็เห็นเป็นของหลวงมันต้องตั้งกรรมการมีการ
อ๋อ
ศึกษาวิจัยมันโอ้ยเยอะแยะกลัวโดนฟ้องไง
ครับ โอเคครับ
<laughs>
วันนี้ได้รับความรู้แล้วก็ได้ข้อเสนอเยอะนะครับวันนี้ทิ้งข้อเสนอไว้เยอะเลย
ครับครับ ครับครับให้กำลังใจฮะให้กำลังใจรัฐบาลทำเถอะทำให้ได้
ครับ ครับครับครบถ้วนครับ
นะครับแต่แล้วก็ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณท่านปลอดประสบครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.